ทุกท่านครับผมอยากจะให้ดู เอ็น เอฟ ที ตัวอย่างที่ผมซื้อมานะตัวนี้นะครับ เป็น เอ็น เอฟ ที ที่ผมเอ่อเริ่มต้นทำไปแล้วเนี่ยเอ่อเริ่มต้นกับ เมตไฟดาว นะครับมี เอ็น เอฟ ที ตัวหลักทำไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็เลยลองนะครับซื้อ เอ็น เอฟ ที ตัวที่เอาไว้เป็นตัวอย่างนะครับ ซื้อ เอ็น เอฟ ที ตัวอย่างตัวนี้ครับซื้อมาเสร็จปุ๊บผมก็ทำการฝากเงินเข้าไปครับคำว่าฝากเงินที่เราชอบพูดกันเนี่ยคือคำว่า stake ครับมันเป็นคำศัพท์เดียวกับในวงการหุ้นครับก็คือการถือหุ้นนั่นเองก็หมายความว่าผมซื้อหุ้นของ Metfi ครับเพราะฉะนั้นการถือ เอ็น เอฟ ที นะครับการถือ Metfi ท่านไม่ต้องถามอีกแล้วครับว่าใครเป็นเจ้าของเพราะเรากำลังถือหุ้นครอบครองอยู่ครับตอนนี้มีหุ้นถูกปล่อยออกมาในตลาดทั้งหมดแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณแปดสิบล้านหุ้นครับเพราะฉะนั้นนะครับ เอ็น เอฟ ที ตัวนี้มีสะสมอยู่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก หุ้นครับ และ เอ็น เอฟ ที ตัวนี้ไม่ได้ ซื้อมาเพื่อที่ทำการจะสร้างเมทริกไปแนะนำคนขยายชุมชนไม่เลยครับผมอยากให้ทุกท่านดูว่าเนี่ยคือ เอ็น เอฟ ที ตัวอย่างมันเป็นแบบไหนนะครับจึงมีการซื้อ เอ็น เอฟ ที ตัวนี้ขึ้นมาครับ เอ็น เอฟ ที ตัวที่ผมซื้อเนี่ยนะครับอย่างที่บอกพอผมเข้าใจระบบเมทริกเนี่ยนะครับเราต้องเข้าใจทฤษฎีคนส่วนน้อยครับ เอ็น เอฟ ที มีทั้งหมดสิบระดับนะครับระดับที่ท่านนะครับจะได้ยินในระบบเนี่ยพูดถึงบ่อยมากก็คือระดับที่สี่ครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเป็นระดับที่สามารถนะครับเอ่อเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีถือว่าเป็นปลาครับเป็นปลาสี่นะครับ เอ็น เอฟ ที ระดับสี่ก็คือปลานีโมหรือเป็นปลาเป็นฟิชธรรมดานี่แหละตอนนี้เราปรับรูปลักษณ์เป็นปลาแล้วนะครับแต่ถ้าเป็น เอ็น เอฟ ที ระดับห้าเนี่ยเป็น dolphin ครับเป็นโลมาครับ ก็เราก็เลยจะเรียกกันง่ายๆครับว่าปลาสี่ปลาห้าปลาหกปลาเจ็ดปลาแปดปลาเก้าจนไปถึงปลาสิบครับตั้งแต่ระดับแปดขึ้นไปเนี่ยเป็นปลาวาฬแล้วครับระดับเก้าเป็นปลาวาฬเพชฌฆาตแล้วก็ระดับสิบเป็นปลาวาฬหลังค่อม humpback ครับถือว่าเป็นเจ้ามหาสมุทรตอนนี้ในประเทศไทยมีปลาวาฬ humpback แล้วเนี่ยสิบเอ็ดท่านด้วยกันครับอย่างที่บอกครับว่าเวลาผมจะเลือกแล้วเนี่ยผมก็ต้องเลือกซื้อในการที่มันจุดเป็นจุดที่คุ้มค่าครับ ท่านไม่รู้จะเริ่มตรงไหนผมแนะนำว่าอย่าเริ่มที่จุดเริ่มต้นครับให้เริ่มตรงที่กลางๆครับแต่ถ้ายังไม่เข้าใจนะครับยังไม่ได้วางแผนการทำงานไม่ได้วางแผนการลงทุนเนี่ยท่านสามารถซื้อ เอ็น เอฟ ที ตัวเล็กที่สุดครับแค่สิบดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองครับ เอ็น เอฟ ที ตัวนี้นะครับผมก็ทำการฝากเพิ่มไปครับเท่าที่จำได้ก็คือฝากไปประมาณนะครับตีเป็นเงินก็ประมาณหนึ่งล้านบาทครับเพราะฉะนั้น เอ็น เอฟ ที ตัวนี้รวมกับนะครับเม็ดไฟที่ผมซื้อ สะสมเข้าไปเนี่ยรวมแล้วก็คือหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทครับทุกท่านดูสิครับว่า เอ็น เอฟ ที ตัวนี้ไม่ได้แนะนำใครเลยนะครับแต่ว่าได้รายได้เนี่ยนะครับเข้ามาในระบบ รายได้ในระบบนี้ไม่ต้องถอนนะครับ หลายคนบอกว่ามันต้องถอนไหม ไม่มีคำว่าถอนครับ ในระบบ เมตไฟดาว ไม่มีเมนูที่ชื่อว่า Withdraw ทุกอย่างจะเข้ามานะครับ โดยอัตโนมัติ เข้าไปแล้วครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าแสน นะครับ ตีเฉลี่ยประมาณ หกแสน บาท ก็กลายเป็นว่าถ้าผมนะครับลงทุนไปประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาทเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเหลือนะครับ เท่ากับว่ายังอีก หกแสน เท่านั้นเองนะครับ ยังเหลืออีกประมาณ หกแสน เท่านั้นเอง เพราะได้คืนมาแล้วครับ ประมาณ ห้าแสน บาท ทุกท่านดูครับ เอ็น เอฟ ที ตัวนี้ถ้าผมถือไปเรื่อยๆ ด้วยพลัง Multiplier นะครับ เมื่อวานบรรยายไปเริ่มมีคนเข้าใจ เริ่มมีคนซื้อ เริ่มมีคนสอบถามสะสม Metfi มากขึ้น เพราะการที่ท่านซื้อ เอ็น เอฟ ที แต่ท่านไม่ซื้อ Metfi แสดงว่าท่านยังไม่เข้าใจ Metfi ครับ เพราะว่าคุณค่าที่แท้จริงของระบบ Metfi เนี่ยอยู่ที่ Metfi ครับ อยู่ที่ Metfi ครับ แต่สิ่งที่สามารถทำให้ Metfi ของท่านเพิ่มขึ้นทุก สิบสอง ชั่วโมงได้คือ เอ็น เอฟ ที ครับ ถ้าจัดลำดับความสำคัญก็คือท่านให้ความสำคัญของ เอ็น เอฟ ที ก่อนครับ พยายามเอา เอ็น เอฟ ที นะครับ เป็นเจ้าของ เอ็น เอฟ ที ในระดับที่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พยายามอัปเกรดระดับ เอ็น เอฟ ที ของตัวเองให้สูงสุดเท่าที่จะสูงได้ครับ แต่อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ผมก็เลยซื้อแค่ เอ็น เอฟ ที ระดับ ห้า แล้วหลังจากนั้นก็ได้รับรายได้เนี่ยมาอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน บาท เหลือนะครับ สรุปว่าอยู่ต้นทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกแสน บาทครับ Metfi ที่จะได้นะครับ ในอีกหนึ่งปีข้างหน้าก็คือประมาณ หกหมื่นหกพันสาม เอ่อ หกหมื่นหกร้อยสามสิบห้า Metfi ครับ หกหมื่นหกร้อยสามสิบห้า Metfi ทุกท่านครับ ถ้า Metfi ราคาขึ้นไปเม็ดละ หนึ่งร้อย บาท หรือประมาณ สาม ดอลลาร์นะครับ ตอนนี้อยู่ สอง กว่านะครับ ถ้าขึ้นไปแค่ สาม ดอลลาร์ บอกว่า โอ้โห อีกหนึ่งปีข้างหน้า Metfi ไม่เติบโตเลย ราคาขึ้นแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองต่อ หนึ่ง เม็ด เท่ากับว่า เอ็น เอฟ ที ตัวนี้จะมีมูลค่าอยู่ที่ หก ล้านบาทครับ ในอีกหนึ่งปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นถ้าท่านเข้าใจเรื่องระบบ Metfi ครับ และอย่างที่ผมบอกนี่ไม่ใช่ตัวเลขครับ นี่คือการแสดงผลของสัญญาอัจฉริยะของ เอ็น เอฟ ที ของท่านทั้งหมดครับ เพราะฉะนั้น เอ็น เอฟ ที นะครับ อยู่ในกระเป๋า DeFi Wallet ของท่าน แม้กระทั่งเครื่องโทรศัพท์ แม้กระทั่งคอมพิวเตอร์ก็ไม่สามารถล่วงรู้ได้ว่าท่านมีทรัพย์สินอะไรในนั้น เพราะนี่คือเทคโนโลยีเว็บสาม ทั้งข้อมูล ทั้งทรัพย์สิน ทั้งสินทรัพย์ทุกอย่าง ท่านเป็นเจ้าของแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ยังไม่พอครับ นี่คือนะครับ ใน เอ็น เอฟ ที ก็จะมี Metfi อยู่ใน Metfi ของตัวท่านเองครับ หลายคนก็บอกว่า อ้าว แล้วทำไงอ่ะ ที่จะเอาออกมาเป็นเงินใช้ได้นะครับ ถือว่าผมบอกให้นะครับ แต่ท่านอย่าไปกดนะครับ เขาเรียกว่าไปกดผิดพลาดนะครับ มากดที่เมนู My Account ครับ ท่านก็จะเห็นข้อมูลทั้งหมดครับ ไม่ว่า MetFi Information นะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อวานว่านักพัฒนาของเราเนี่ยถือว่าเป็นนักพัฒนาที่เก่งที่สุดในโลก ถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยเหมือนกับคนไปเปิดนะครับเลขบัญชีและสามารถล็อกเลขบัญชีได้ ไม่มีใครทำได้หรอกครับ นอกจากคนที่ไม่ธรรมดาเท่านั้น ท่านเห็นไหมครับ ลูกเล่นของเขา เขาใช้เลขสามนะครับ แทนตัว M ครับ และใช้ E ครับ และก็ใช้เจ็ดครับ ก็กลายเป็นว่าเจ็ดเนี่ยแทนตัว T ครับ นี่คือเทคนิคลูกเล่นของเขาเพื่อจะแสดงให้รู้นะครับ ให้โลกรู้ว่าเขาเป็นใคร แล้วก็มีตัว F ครับ แล้วก็มีตัว I ก็คือ MetFi ครับ แล้วก็มีเลขหนึ่งครับ สาม อี เจ็ด เอฟ หนึ่ง นี่คือคำว่า MetFi นี่คือลายเซ็นของ Developer ที่ผมบอกกับทุกท่านแล้วว่าเก่งที่สุดในโลกครับ และท่านไม่เคยเห็นใครทำได้แบบนี้มาก่อนในโลกนี้อย่างแน่นอนครับ ทุกท่านครับ ท่านก็จะเห็นนะครับว่ามีจำนวน MetFi เนี่ยนะครับที่ทุกคนถืออยู่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ล้านนะครับ สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพัน MetFi ครับ และ MetFi ที่ออกมาแล้วสู่ทั่วโลกนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบสอง ล้าน หรือเฉลี่ยประมาณ แปดสิบสาม ล้านครับ แต่อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับ ผมได้อธิบายไปรอบที่แล้วว่า ความมหัศจรรย์ของ MetFi ก็คือจะมีการลดรางวัลครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นผู้ครอบครอง เอ็น เอฟ ที ท่านสามารถได้ MetFi มาฟรีก็จริงครับ แต่ถ้าท่านไม่ได้อัปเกรดนะครับ ถ้าท่านไม่ได้ซื้อ MetFi เพิ่ม มันจะมีการลดรางวัลลงครับทุก หก เดือนตลอดต่อเนื่องครับ ในระยะเวลา สาม ปี แล้วจะมี halving นะครับ ลดรางวัลเนี่ยอีกทั้งหมด สี่ รอบครับ ธรรมชาติของการลดรางวัลนะครับ พอลดรางวัลครึ่งหนึ่งทุกครั้งเนี่ยราคาก็จะพุ่งขึ้นนะครับ สอง เท่าครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามี halving อีก สี่ ครั้งเนี่ยเป็นไปได้อย่างยิ่งครับ เป็นไปได้แน่นอนครับว่า halving จะทำให้นะครับอีก สี่ ครั้งเนี่ยราคาเม็ดไฟหนึ่งเม็ดก็จะมีโอกาสเท่ากับ หนึ่งหมื่น ครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเปรียบเทียบเออ หนึ่งพัน นะครับ ขอโทษทีครับ มันจะขึ้นไป สิบหก เท่า ถ้าเทียบนะปัจจุบันนี้ก็อย่างต่ำก็คือ หนึ่งพัน ครับ ในหัวนะครับ ผมคิดแต่ว่า หนึ่ง เม็ดเท่ากับ หนึ่งหมื่น ค่อยคิดจะขายนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะนี่คือถ้าทุกท่านศึกษาให้เข้าใจถ่องแท้เกี่ยวกับระบบ เมตไฟดาว ท่านก็จะเข้าใจเลยครับว่า MetFi เนี่ยได้แจกเงินให้กับผู้คนไปแล้วเนี่ยมากกว่า ห้าพัน ล้านบาทครับ ในรูปแบบของ MetFi เอ็น เอฟ ที ครับ และได้แจกเงินนะครับให้กับผู้คนไปแล้วนะครับ เป็น ยู เอส ดี ที หรือเป็นดอลลาร์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท เพราะฉะนั้นแจกไปแล้วไม่ต่ำกว่า หกพัน ล้าน เจ็ดพัน ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเข้าใจนะครับเกี่ยวกับระบบของระบบ MetFi ท่านก็จะรู้ดีเลยครับว่าสิ่งที่ท่านต้องมีให้เร็วที่สุดก็คือ เอ็น เอฟ ที ครับ สิ่งที่ท่านต้องสมสะสมมากให้มากที่สุดก็คือ MetFi Token ครับ และทุกครั้งที่ท่านมีรายได้เข้ามาเนี่ยท่านก็ควรที่จะโฟกัสนะครับในการอัปเกรดยกระดับ เอ็น เอฟ ที ของท่าน เพราะการยกระดับ เอ็น เอฟ ที ของท่านเนี่ยมันเพิ่มพละกำลังนะครับในการทวีคูณเขาเรียกว่า multiplier นะครับ multiplier ก็คือการเพิ่มตัวคูณให้กับจำนวน MetFi นะครับที่ท่านจะได้รับทุก สิบสอง ชั่วโมง ทุกท่านครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ ท่านสามารถโอนย้าย NFT ของท่านไปหาใครก็ได้ครับ ถ้าท่านผ่านโอนผ่านระบบกลางนี่ก็คือจะเป็นอะไรที่ปลอดภัยที่สุดครับ แต่อาจจะมีค่าธรรมเนียม สิบ ดอลลาร์ครับ ทุกท่านครับนี่คือนะครับระบบอัจฉริยะครับ อย่างที่ผมบอกท่านเป็นคน control ด้วยตัวเองพอท่านต้องการถอนนะครับเขาเรียกว่าผมไม่อยากจะใช้พูดคำว่าถอนครับ แต่คือมันเป็นคำว่าถอนหุ้นครับ unstake คือการถอนหุ้น ท่านให้ให้ท่านกดนะครับ ปุ่มสีแดงเขาก็จะเตือนท่านแล้วครับว่าระวังนะท่านจะนะครับไม่ได้รับ MetFi ต่อไปเพราะทุกอย่างมันจะหยุดชะงักทันทีครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านกดยืนยันปุ่มสีแดงอีกครั้งครับ ภายใน เจ็ด วันครับ ท่านก็จะได้รับ MetFi ปรากฏอยู่ที่หน้ากระเป๋า Digital Wallet ของท่าน MetaMask ครับ แต่ผมไม่ต้องการครับ ผมต้องการรับต่อไปเพราะเพราะฉะนั้นผมกดปุ่มสีเขียวครับพอผมพาทุกท่านมาดูแบบนี้นะครับ เพื่อให้ทุกท่านเข้าใจและเห็นภาพมากขึ้นครับ อย่างที่ผมบอกครับบล็อกเชนไม่มีอะไรยากเลยครับบล็อกเชนมันก็คือเหมือนความโปร่งใสที่ทุกคนสามารถเข้าไปตรวจสอบได้นะครับ แต่เทคโนโลยีเว็บสามเนี่ยมันยกระดับความปลอดภัย และเทคโนโลยีของ MetFi เนี่ยมาจากคำว่า Metaverse นะครับ DeFi คำว่า DeFi ของ MetFi เนี่ยไม่ใช่ DeFi แบบปกติทั่วไปที่ก่อนหน้านี้คนในประเทศไทยเนี่ยไปลงทุนแล้วก็สูญเงินกันเยอะมากครับ เพราะไปหลงเชื่อเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ไปหลงเชื่อคนที่นามสกุลดังนามสกุลดีครับ เปิดระบบขึ้นมาแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปซื้อตามแล้วก็สูญเงินตามครับ ท่านต้องศึกษาให้ดีครับ ระบบของ MetFi นี่คือ DeFi สองจุดศูนย์ ก็คือเป็น DeFi ที่ถูกยกระดับพัฒนาขึ้นมาแล้วครับ เป็น DeFi สองจุดศูนย์ มีความแตกต่างกับ DeFi ธรรมดาทั่วไปอย่างไร DeFi สองจุดศูนย์ ครับ จะมีสภาพคล่องเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นทันทีที่ท่านมีนะครับเอ่อโทเค็นของ MetFi เรียกว่าเป็นเพชรหรือว่าเป็นหุ้นก็ตามเนี่ย ท่านสามารถทำการแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้ทันทีครับ ในกระเป๋า Digital Wallet ของทุกท่านเลยครับ แลกเปลี่ยนเป็นเงินได้ทันทีครับ โดยกดปุ่มขึ้นลงตรงนี้ครับ จะมีเมนูให้เลือกครับ ที่ชื่อว่า swap หรือว่าการแลกเปลี่ยนนั่นเองครับ พอท่านกด swap ปุ๊บครับ มันก็จะสามารถเนี่ยนะครับให้ท่านเอ่อทำการยืนยันเลือกได้ครับ ว่าต้องการ swap นะครับ จาก MetFi ไปเป็นอะไรล่ะนะครับ ไปเป็นเอ่อไปเป็น Bitcoin ได้ไหมนะครับ อ่า นะครับ ไปเป็น Bitcoin ได้ไหมนะครับ ไปเป็น Bitcoin ก็ได้นะครับ ไปเป็น บี เอ็น บี ก็ได้นะครับ ไปเป็น ยู เอส ดอลลาร์ก็ได้ ท่านสามารถทำการ swap นะครับ ได้ตลอดเวลา เพราะว่าสภาพคลังสภาพคล่องของเอ่อ MetFi เนี่ยนะครับ มีสภาพคลังสภาพคล่องเนี่ยที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะครับ ท่านสามารถทำการ swap แลกเปลี่ยนไปตามที่ท่านต้องการได้เลย เพราะฉะนั้นการถือ MetFi ก็คือการถือเงินเงินสดดีๆนี่เอง หลายคนบอกว่า เอ้า แล้วพอมันเปลี่ยนเป็นเงินดิจิตอลเนี่ยสามารถเอาไปซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ไหม ทุกท่านครับ ทุกท่านต้องไปศึกษา นะครับเปิดกระเป๋านะครับเขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็น Bitkub นะครับหรือว่า Binance เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามูลค่าในการซื้อขายณปัจจุบันนี้เนี่ยมีมูลค่าการซื้อขายมากกว่าตลาดหลักทรัพย์ในประเทศไทยไม่รู้กี่สิบเท่าไม่รู้กี่ร้อยเท่าครับมีสภาพคล่องที่สูงมากมีการซื้อขายกันแลกเปลี่ยนกันเพราะระบบการเงินของโลกได้เปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมขออนุญาตกด cancel แล้วกลับไปดูนะครับการอธิบายต่อในวันนี้ครับ